รู้ป่ะ? สศก. ทำ Socio
เฮ้ยเพื่อนไปไหนมาไม่เห็นกันตั้งนานเลย มามามากินข้าวด้วยกันก่อน
เราไปสำรวจ Socio มา
ฮะอะไรนะโกโกโอโอไปเม็กซิโกมาบ่
ไม่ใช่ เราไปสำรวจ Socio ดูปากเรานะ โซซิโอ
แล้ว Socio น่ะมันคืออะไรเพื่อน
Socio ล่ะมันเป็นการสำรวจภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือน และแรงงานเกษตร ที่สำนักงานเราเนี่ยทำมานานตั้ง 40 กว่าปีแล้ว
อืม มันต้องสำคัญมากเลยใช่ไหมถึงจะทำกันมานานแล้วมันทำยังไงอะครับ
ข้อมูล Socio เราได้มาจากการสอบถามครัวเรือนเกษตรกรทั่วประเทศ โดยจัดแบ่งพวกของหมู่บ้านตัวอย่างออกเป็นพวกที่1ถึง7ได้แก่ 1. ประมง 2. ปศุสัตว์ 3. พืชผักไม้ดอกไม้ประดับและสมุนไพร 4. ทำนา 5. ทำไร่ 6. ไม้ผลไม้ยืนต้น และ 7 อื่นๆ ข้อมูลที่ถามเราจะถามทุกเรื่อง ทั้งการถือครองและการใช้ประโยชน์ที่ดิน รายได้และรายจ่ายที่รวมถึงค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด หนี้สิน ทรัพย์สิน สมาชิกครัวเรือนที่กินอยู่ด้วยกัน และทัศนคติของเกษตรกร วิธีการทำ Socio 1. สศก.ส่วนกลางจะทำการสุ่มหมู่บ้านตัวอย่างจากหมู่บ้านที่แบ่งพวกที่แล้ว ส่งบัญชีหมู่บ้านตัวอย่างมาให้สสท1ถึง12ทำการสำรวจ 2. สททลงพื้นที่สำรวจ โดยนับจดครัวเรือนเกษตรกรในหมู่บ้านตัวอย่าง จากผู้นำหรือผู้รู้ 3. ทำการสุ่มครัวเรือนเกษตรจำนวน 4 ครัวเรือนตามตารางเลขสุ่ม 4. ทำการสัมภาษณ์ครัวเรือนเกษตรกร และจดบันทึกลงแบบสำรวจ
พ่อแล้วรายได้มาจากไหนบ้างครับ
โอ้หลายหลายทางเลยครับเมียส่งมาจากเกาหลี20,000กว่าบาทนะครับปีนึงขายควายได้ก็ประมาณสัก100,000นี่แหละครับผมหัวหน้า
แล้วรายจ่ายล่ะครับพ่อมีอะไรบ้างครับ
โอ้ยซื้อเลขกันหนักแหละครับผมเดือนละหมื่นครับผมซื้อสบู่ยาสีฟันผงซักผ้าอีกโอ้ยหลายอย่างครับผม
แล้วหนี้สินมีไหมครับ
หัวหน้าอย่าบอกแห้งเงินธ.ก.ส.น่ะเป็นล้านหัวหน้ากองทุนหมู่บ้านอีกโอ้ยนี่ท่วมหัวนะหัวหน้าตอนนี้นะ
5. ตรวจสอบความแนบในของข้อมูล 6. ทำการบันทึกข้อมูลแบบสำรวจผ่านเว็บแอปพลิเคชันของสำนักงาน 7. สศก.ส่วนกลางทำการประมวลผลข้อมูล
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม พอได้ข้อมูลมาแล้วจะไปใช้ประโยชน์อะไรต่อ
ข้อมูลที่ได้เนี่ยนะก็จะนำไปให้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยนำไปใช้ วางแผนเพื่อพัฒนาภาคการเกษตร เพื่อพี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนี่ยจะได้อยู่ดีกินดีขึ้น